ลูกค้าคะเชิญปิดไมค์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะมาขายขนมทองม้วนค่ะเดี๋ยว <laughs> วันนี้นะเราจะมาขายขนมทองม้วนที่ตลาดค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาถามลูกค้ากันว่าลูกค้าจะกินอะไร ลูกค้าคะจะกินไส้อะไรคะ
ไส้ถุง
กุ้ง
ไส้ถุง
แล้ว ฮะ
ไส้ถุง
ถุง
<laughs>
ไส้อะไรคะ
ไส้ ไส้ถุง
ไม่มีค่ะ
ใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
ใส่ถุง
เหรอ
อืมหมายถึงว่า เออไส้อะไรคะ
อ๋อไส้อะไรนึกว่าใส่อะไรก็เลยตอบว่าไส้ถุง
ค่ะ
<laughs> เอา ไส้ ขายอะไรนะคะ
ขนมทองม้วนค่ะ
ทองม้วน
ม้วนเอา
ขนมทองม้วนขนมทองม้วนเอาไส้มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนมีทองคำเปลวด้วยนะคะ
อุ้ยมันกินได้เหรอคะ
กินได้ค่ะทองคำกินได้นะคะ
เหรอคะ
ค่ะ
อ่ะลองดู
เอาเอาแบบพิเศษหรือว่าธรรมดาคะ
พิเศษเป็นยังไงอะคะ
พิเศษคือใส่ถุงใส่
ใส่ถุง
ไม่ ใส่ไม่คือเอาขนมขนมอะ ที่เอาใส่รวมกันไว้อะ เอามาใส่ถุงแล้ว โรยทองคำเปลวอะค่ะ
โรยทองคำเปลว
ธรรมดา ธรรมดาคือหยิบถุงไปเลยอะ
ทองคำเปลวนี่กินได้หรือไปเอาไปไหว้พระคะ
เอาไปไหว้พระหรือกินเองก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ เอาแบบนั้นนะคะ
ถ้าข้าวเปลวธรรมดาพิเศษนะแล้วเอาใส่ซอสอะไรคะ
ซอส เอาซอสอะไรดีอะ
มีทุกอย่างเลยค่ะซอส มี
เอาซอสเอามะเขือเทศละกัน
มะเขือเทศอ๋อ มะเขือเทศนะแต่ทำก่อน ไม่ต้องทำหรอกหยิบใส่ถุงเอาถุงอะไรคะเชิญเลือกค่ะ
อ๋อมีลายถุงด้วยเหรอคะ
ค่ะ
เอาเอา ดอกไม้
ดอกไม้เหรอคะเอาดอกไม้ไหมคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เอาดอกไม้ใช่ไหมคะ
ถุงแม่ค้ามีเยอะแยะเลยเนาะ
จะเอาถุงแบบไหนคะบอกแม่คะเดี๋ยวแม่คะหาให้ค่ะ
อยากเลือกเองอ่ะ
โอเค
ไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ ไม่ ลืมเอาออก <laughs> เอาอันนี้เลยไหมคะ
ค่ะ
ลืมเอาออก โอเคไหนๆก็ใส่ละใส่ซอสเลยดีกว่า โอเคใส่ซอสอะไรนะคะ
มะเขือ
มะเขือ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะบะมี่มีแต่มะเขือเทศ ใส่ก่อนนะ ใส่ชีสไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
ชีสนิดหน่อยแป๊บนึงค่ะ ใส่ชีสนิดหน่อย ให้ฉีก นิดหน่อย เนาะ โอ้ย
ไอ้ทองม้วนมันทำยังไงอะคะ
ทองม้วนเหรอคะ
ไหนคะมันทำยังไงอะ
รอสักครู่นะคะแป๊บนึง ไว้ ลูกค้าคะจะเอาแบบเขียนรูปอะไรเหรอคะ แบบรูปอะไร
รูปอะไรก็ได้ค่ะตามใจแม่ค้าเลยค่ะ
ได้ค่ะ อืมไปนึงค่ะ นี่คือ
อีแม่ค้าไออะแม่ค้าเป็นโควิดแน่เลย
ไม่ใช่ จะกินไหมคะ
กินก็ได้ค่ะใจร้าย
แป๊บนึงนะคะ ใส่แล้ว
แม่ขาอะไรนานจังเลย
เสร็จแล้ว
โอ้ยลูกค้าหิวแล้ว
นี่
อยากไปซื้อนะร้านนี้อ่ะดูสิ ว้าย
เสร็จแล้วค่ะ
นานจังเลย ไหนดูสิ รูปอะไรคะ
อาจิน อันแรกคือรูปหัวใจ อย่างที่สองคือรูปคุกกี้ที่เป็นตุ๊กตา อย่างที่สามเป็นหัวใจ อย่างที่สี่เป็นสายรุ้งอย่างที่ห้าเป็นภูเขาไฟ ค่ะ อ่ะเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะน้องจะ
ไหนลองชิมดูสิมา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 
เอานั้น
งาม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  เฮ้ย ก็อร่อยแหละ ไหนลองอีกอันสิ
เราอะไรอีกคะ เอาไส้อะไรคะ
เอาเอารสเอาเอารสอะไรมีไส้อะไรอีกอ่ะ
มีแบบไส้ เผือกหรือว่า
เอาเผือกเผือกเผือก
โอเคเผือกเอาเลือกถุงค่ะเลือกถุง
เลือกถุงเหรอ
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ติดให้ค่ะ ถุง
อ่ะสีนี้ก็ได้
ค่ะ เอาทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำ เราจะก็
แม่ค้าต้องถามลูกค้าเหรอคะว่าทำไหมแม่ค้าเป็นคนขายนะคะ
อ่ะจะมีแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้คะ
เอาแบบทำอะค่ะ
ว้าย เดี๋ยวเราให้ เริ่มมันจะตี
ลูกค้าต่อคิวข้างหลังคนหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่าสักครู่นะคะคุณลูกค้า
ลูกค้าต่อคิวเยอะแล้วค่ะแม่ค้าทำเร็วๆหน่อยนะคะ
ม้วน ไม่ใช้อันนั้นนะมัน <laughs> เอาแต่กระดาษ
โอ้โหลูกค้าต่อคิวยาวแล้วนี่แม่ค้าเร็วๆหน่อยสิ
ได้
เขาข้างหลังอย่าเพิ่งแซงคิวสิอย่าสิอย่าเพิ่งแซงคิวเอ๊ะแม่ค้าเขาก็ทำอยู่เนี่ยจะแซงคิวทำไม
จะเสร็จแล้วค่ะใส่ถุงแล้วเนี่ย
โอ้มันหล่นพื้นนะแม่ค้าเมื่อกี้
มัน
แม่ค้าไม่รักความสะอาดเลยเดี๋ยวลูกค้าก็ท้องเสียหมดละ
โอ้ยบ้า โอ้ยแม่ค้าใจร้อนหนูทำใหม่ก็ได้ทิ้งไปก่อนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรหรอกเออหล่นก็กินได้แหละ
เอาไม่เป็นไร
โอ้แม่ค้าแม่ค้าร้านนี้สะอาดที่สุดเลย
เอาคนนี้ก็ได้ เพราะอันนี้อันสำรอง ว่าอะไรคะ
ซอสเอามายังเนสอะ
มายองเนส มายองเนสก็มายองเนสหมดค่ะ
เอามะเขือเทศเหมือนเดิมก็ได้
มะเขือเทศ
โอ้โห ขายได้สองชิ้นมายองเนสหมดไม่มีก็บอกมาเถอะ
ใส่ชีสไหมคะ
ใส่นั่นแหละถามอย่างอื่นเขาไม่มีหรอมั้ง
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราขอทำมันก่อน อืม
นานจัง
เสร็จค่ะ
มาค่ะ
แต่ว่าอร่อย
งาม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 
อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะ
กำลังจะอร่อย
คิดตังค์เลยค่ะเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทค่ะ
โอ้โหอันตั้งยี่สิบเลยเหรอห้าบาทได้ไหมแม่ค้า
อ๋อ
กินไปหมดแล้วเนี่ยห้าบาทได้ไหมล่ะอันละห้าบาทได้ไหมสองอันสิบ
อ๋อ โอ้ย เป็นนู่นนะคะอันละบาทค่ะพูดผิด
อันละบาทเหรอเอออย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยอ่ะคนข้างหลังอ่ะขอยืมตังค์หน่อยดิฉันลืมมาตังค์มา
ค่ะ
ขอยืมตังค์หน่อยสองบาท
สองบาทนะคะ
เร็วขอยืมตังค์หน่อยสองบาทนี่ขอยืมตังค์หน่อยสองบาท ขอยืมตังค์จริงๆสองบาทเร็ว
อ่ะ
แม่ค้ารออยู่เนี่ยฉันไม่ได้ตังค์มายืมที่นี่ไม่ได้หรือไง
อ่าลูกค้าค่ะสักครู่นะคะลูกค้า ลูกค้าค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวแม่ค้ามาแป๊บนึงนะคะลูกค้า
ฉันขโมยของเลยนี่
เหมือนพ่อค่ะ
แม่ค้า ฉันไม่ได้ตังค์มา
อยู่ข้างๆเลยคะ หยิบกันเลยค่ะ
โอ้โห ขอจับมือแม่ค้าหน่อยค่ะ โอ้โห ขายถูกยังใจดีให้ยืมตังค์ด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้เยี่ยมที่สุดเลยอะค่ะ
ตังคุณลูกค้า
เธอเธอ เธอเปิดกระปุกให้ฉันหน่อยสิฉันจะหยิบตังค์สองบาทเนี่ย เปิดให้หน่อยสิ
จะเปิดให้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหแม่ค้าใจดีที่สุดเลย
โอ๊ย
ยืมสองบาทนะแม่ค้านะเดี๋ยววันหลังจะมาคืนนะ
ค่ะ
อ่าแม่ค้าขายอย่างนี้คงรวยตายแน่ เอาไปค่ะสองบาทค่ะอันหนึ่งบาทค่ะ อันสองบาทค่ะเอาขอบคุณแม่ค้าค่ะ
ค่ะขอบ ขอบคุณค่ะ
สองบาทเงินใครแม่ค้า
คุณแม่ค้าค่ะ
<laughs> ขายอย่างนี้คงจะขาดทุนนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
อ่ะให้เงินค่ะ
โอ้โหแม่ค้านี่ใจแม่ค้าใจดีให้ตังค์ด้วยอ่ะ
แต่แบงค์ยี่สิบไม่ให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินทอนค่ะ
ขอสั่งขนมด้วยครับ
ขนม ขนมแต่ไม่น้อยค่ะเดี๋ยวมันสกปรก
เอา
เธอเขาขายเนี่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 ยลูกค้าเขาสั่งขนมแล้วจะเอาอะไรล่ะ
สั่งอะไรคะ
สั่งนูเทลล่า
นูไส้นูเทลล่าซอสอะไรคะ
ไม่ใส่ซอสหรอกค่ะ
แยมมีนะ
ไม่ใส่ซอสหรอครับ
ใส่เจนิเทลล่าก็พอ
ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะ
เอาละซองอันไหนคะ
ถุงถุงถุง
เอาขอเอาซองอัน นี่เป็นซองนี้เป็นซองเดียว
โอ้โห ว้าว
มา เอาทำหรือว่าพิเศษหรือธรรมดาคะ
ธรรมดาครับ
ธรรมดา อ่ะ
มีแบบนี้ด้วยนะ
ธรรมดา ธรรมดาสักครู่ค่ะทำหรือว่าไม่ทำคะโอ้ยพูดผิดเอาเอาร้อนหรือว่าไม่ร้อนคะ
มีแบบนี้นะ ร้อนครับ
โอ้โห ร้านขายขนมม้วน อร่อยมาก
เลย
เลยอันนี้มันเลอะขานะคะ <laughs> ร้านอ๋อแม่ค้าใช้ศัพท์ศัพท์ศัพท์พิเศษนะเนี่ยร้านก็หมายความว่าโอ้ขายได้เป็นร้อยเป็นล้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขายได้ร้อยละ
อ่ะ รอแป้งสุกก่อนนะคะสุกแล้วก็มาพลิกกัน
แม่ค้าฟังข่าวอะไรเนี่ยโอ้ยหนวกหูจังเลยเนี่ยรบกวนลูกค้ามากเลย
มาเปิด ปิดแล้ว อ่ะสักครู่นะคะ อ่ะ ร้อนแล้วก็มาม้วนกัน
อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือของเขานะครับเก็บนี้ก็จะเก็บเศษเสาไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ นี่ครับมีอันนี้คือ ถ้าแม่ค้าทำเสร็จก็จะเอาวางไว้เลยนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าอันนี้ก็เป็นซองธรรมดาเลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นซองของอันนี้
อ่า มาดูกันนะคะว่าแม่ค้าทำยังไงเนาะ เพราะเห็นอร่อยกันจังเลยเนาะ
กินจะ
ก็ไม่อร่อยก็กินกินไปงั้นแหละไม่มีอะไรกินแถวนี้ไม่เห็นมีร้านขนมเลย
มีนะคะ
นี่ครับ
เนี่ยร้านเนี่ยเจ้าดังเลย
โอ้โห
อร่อยสุดใน ทุกจังหวัดเนี่ยอร่อยนะ อร่อยสุดนะ ร้านอื่นไม่อร่อยนะร้านนี้พิเศษอร่อยนะ
นี่ครับ
อ่ะ
แม่ค้าทำมาเร็วหน่อยสิเนี่ยลูกค้ารอเนี่ย
นี่มีอะไรด้วยนะเนี่ย โอ้
แม่ค้ารุนแรง
อะไรเนี่ย
ก็แป้งมันไม่แบนให้แม่ค้า
อันนี้คือของแม่ค้านะครับก็
อืม
นี่คือกระดาษอะไรก็ไม่รู้
ลูกค้าคนนี้ก็วุ่นวายจังเลย
ใส่เออใส่นมไหมคะ ใส่เนาะ มันยังใส่นมก่อน นม โอเค เอา ไปนึงนะคะ สแกนปิด หนึ่งบาทค่ะ
จ่ายตังค์ก็สิ
หนึ่งบาทค่ะ
สองบาท
อันนี้ให้ค่ะ หนึ่งบาทหนึ่งบาทค่ะคุณลูกค้า
ก็เดี๋ยว
หนึ่งบาท
นี่หน้าตา
อ่าป้าป้าเราเสร็จแล้วแม่ค้าก็จะปิดร้านแล้วแหละ
นี่หน้าตา
ยังไม่ปิด
วันหลังเดี๋ยววันหลังเราจะมาซื้อใหม่นะวันนี้ก็แค่นี้นะแม่ค้านะเดี๋ยววันหลังเรามาซื้อใหม่นะ
ค่ะ ขอให้สนุกสนุกนะคะ อี พี หน้าเจอใหม่นะคะ